รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พายุฤดูร้อนพัดผ่านแขวงคำม่วนไปเพียงไม่กี่วัน ผืนนาซึ่งเคยแตกระแหงกลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้ง หลังฝนลงเม็ดห่าใหญ่เมื่อคืนวาน วันนี้เราเริ่มพบเห็นชาวบ้านนำรถไถดินออกมาปรับที่นา พวกเขากำลังเตรียมดินก่อนถึงฤดูทำนาปีอีกครั้ง บ้านกองหล่อ บ้านนาตาล และบ้านโพนคำ เป็นส่วนหนึ่งในชุมชนเล็กๆ สิบเก้า หมู่บ้านที่อาศัยอยู่อย่างถาวร บนที่ราบกลางหุบเขาภูหินบูรณ์อันสลับซับซ้อน ปัจจุบัน Tham Kong Lo เป็นชื่อของแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกให้ความสนใจ ผิดไปจากยุคก่อน ที่ Tham Kong Lo เป็นเพียงช่องทางผ่าน รู้กันอยู่เฉพาะลาวสามหมู่บ้าน ซึ่งใช้เรือแจวเดินทางไปมาหาสู่กันเท่านั้น หลังการสำรวจถ้ำครั้งล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด การสำรวจครั้งนั้นมีส่วนทำให้เส้นทางสายน้ำใต้พิภพเป็นที่รู้จักของประชาสังคมอย่างทั่วถึง การนำเรื่องราวอันเป็นวิถีสัญจรของคนหลังเขาภูหินบูรณ์มาบอกกล่าว เป็นเสมือนการแต่งเติมสีสันให้กับเส้นทางเดินเรือลอดถ้ำมืด จนกลายเป็นส่วนสำคัญของกิจกรรมท่องเที่ยว ที่คนแดนไกลแสวงหาตั้งเป็นจุดหมายเพื่อมาหาประสบการณ์พิเศษที่พบได้เพียงแห่งเดียว ในดินแดนป่าหินของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บ้านกองลอที่เรามาเยือนเป็นหนึ่งของบ้านเล็กในป่าใหญ่ภูหินบูร ปากทางเข้าสู่ถ้ำน้ำลอดกองลอ ถ้ำยักษ์ที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับสองของแขวงคำม่วนทริปล่าสุดจากรายการสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่บ้านกองลอเมืองคูนคำแขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด รถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์รีโวหมอกจางยังคลุมท้องฟ้าในวันสิ้นฝน มันทำให้แสงตะวันฉายถูกหมอกห่ม ก่อนลาลับไปจากสันภู ที่ดูคล้ายแนวกำแพงยักษ์ที่กั้นแบ่งแดนระหว่างแขวงบริคำไซกับแขวงคำม่วนให้แยกห่างจากกัน กองหล่อก่อตั้งเป็นชุมชนมานานหลายชั่วชีวิตคน ก่อนที่รัฐบาลลาวจะประกาศให้พื้นที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร เป็นเขตคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพ ป่าสงวนแห่งชาติภูหินบูร ถ้ำลอดกองหล่อจึงเป็นสถานที่ซึ่งคนลาวรุ่นก่อนๆรู้เห็นกันมาเนิ่นนาน แต่เพิ่งมีชื่อปรากฏเป็นหลักฐานการมีอยู่ของตัวตน เมื่อชื่อกองหล่อถูกบันทึกในรายงานการสำรวจดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ที่มีกองทหารฝรั่งเศสเริ่มการสำรวจเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นายทหารชื่อปีแอร์คูเปกจากกองพันทหารราบ เคยนำเรือออกสำรวจมาตามเส้นทางการไหลของแม่น้ำภูหินบูร เมื่อคณะสำรวจแล่นเรือผ่านมาจนถึงหมู่บ้านเล็กๆของคนลาว ที่ปลูกเรือนไม้ไผ่ใกล้ริมน้ำ เขาพบว่าแม่น้ำสายนี้ไหลโค้งเข้าหาแนวกำแพงหิน ซึ่งน่าจะทำให้ทางน้ำเปลี่ยนทิศทาง ไหลเบี่ยงเบนลงสู่ภูทางทิศใต้ จึงไม่ได้หยุดถามเส้นทางกับคนพื้นเมือง หลังจากนำเรือตามกระแสน้ำต่อไป สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ แม่น้ำภูหินบูนทั้งสาย มุดหายไปในความมืดของช่องอุโมงค์ใหญ่ ที่มีความกว้างกว่า ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งเปิดช่องเป็นโพรงกว้างอยู่ตรงเชิงผาสูงชัน ที่คนทั่วไปมิอาจข้ามผ่านไปได้โดยง่าย ความมืดของถ้ำทำให้มิอาจคาดเดาอุปสรรคที่จะพบต่อไป แม้จะมองเห็นช่องทางน้ำไหลผ่านภูเขาไปในภูเขา แต่คนต่างถิ่นก็มิอาจคาดเดาได้ว่า ปลายทางจะมีทางออกอยู่หรือไม่ เพราะในระบบเขาหินปูน เป็นไปได้มากที่สายน้ำจะไหลออกจากรูหินที่เกิดจากการถูกกัดกร่อน คณะสำรวจชาวตะวันตกจึงนั่งเรือย้อนกลับมาสอบถามเส้นทางกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บ้านนาตาล จึงทราบภายหลังว่ามันเป็นถ้ำน้ำลอด คนท้องถิ่นเรียกชื่อถ้ำฝั่งตนตามชื่อบ้านที่สร้างอยู่ใกล้ปากถ้ำ ถ้ำนี้จึงมีสองชื่อไม่เหมือนกัน คนบ้านนาตาลจะเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำนาตาลกองลอ เป็นชื่อถ้ำทางเขตแดนแขวงคำม่วน ส่วนปากถ้ำที่เป็นทางออกของแม่น้ำภูหินบูนนั้นเกิดขึ้นหลังเขา เป็นเขตแดนแขวงบริคำไซ จึงเรียกชื่อถ้ำฝั่งนี้ว่า Tham Kong Lo นาตาล เพื่อบอกทิศทางว่าถ้ำนี้ไปทะลุที่บ้านไหน การสำรวจ Tham Kong Lo นาตาลหรือถ้ำนาตาลกองลอตามชื่อพื้นเมือง ทำให้ถ้ำนี้มีสองชื่อมาแต่โบราณ หากเขียนลงในรายงานสำรวจอาจทำให้เกิดความสับสน นักสำรวจยุคแรกจึงเขียนชื่อถ้ำลงในรายงานว่า ถ้ำภูหินบูนคำม่วน เพราะยึดโยงกับชื่อแม่น้ำและเขตแขวงที่พบถ้ำครั้งแรก บันทึกที่เขียนในรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กล่าวถึงอุโมงค์ที่มืดสนิท มีโพรงกว้างใหญ่ สามารถใช้เดินเรือได้ทั้งปี แม้ในช่วงฤดูน้ำหลาก มีระดับน้ำขึ้นสูงสุด แม่น้ำภูหินบูนจึงสามารถไหลผ่านเข้าไปในโพรงถ้ำที่ถูกกัดเซาะได้ และยังพบว่าถ้ำแห่งนี้ นอกจากมีโพรงถ้ำกว้างใหญ่แล้ว ยังเป็นถ้ำลอดผ่านภูเขาที่มีความยาวไกล ทำให้เกิดทางเดินของแม่น้ำใต้ดิน ไหลลึกเข้าไปในภูเขาหินหลายกิโลเมตร นักสำรวจถ้ำคณะแรกจึงต้องใช้เวลาเตรียมการอยู่หลายวัน ก่อนนำเรือขุดทำจากไม้ทั้งต้น ที่สร้างโดยคนท้องถิ่นมาใช้เป็นพาหนะสำรวจ เพราะการสำรวจถ้ำครั้งนั้นทำในช่วงฤดูแล้งขณะแม่น้ำภูหินบูรมีน้ำน้อย การนำเรือขุดแบบที่ชาวบ้านมาใช้งานจะช่วยให้เรือลอยตามกระแสน้ำไปได้ ได้บันทึกได้รายงานว่าพวกเขาต้องใช้เวลาอีกครึ่งวัน จึงสามารถลอยเรือจากปากถ้ำด้านทิศตะวันออกไปสู่ปลายอุโมงค์ด้านทิศตะวันตกได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ความจริงชาวฝรั่งเศสไม่ใช่บุคคลคณะแรกที่ค้นพบ Tham Kong Lo เป็นเส้นทางเดินเรือใต้พิภพ เพราะชาวบ้านที่อาศัยในละแวกนั้นทั้งสามแห่ง คือบ้านกองลอ บ้านนาตาล และบ้านโพนคำ ต่างก็รู้เห็นกันมานาน และยังใช้เส้นทางนี้บรรทุกพืชผักลงเรือเพื่อนำไปแลกเปลี่ยนสินค้ากับชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ด้านนอกของกำแพงหินมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบหก Tham Kong Lo จึงเป็นมากกว่าถ้ำน้ำลอดธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วไปในดินแดนป่าหิน แต่มันคือเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่ใช้งานติดต่อกันมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเกิดตำนานท้องถิ่นเล่าที่มาของคนพบถ้ำนี้ว่า ยุคแรกของการตั้งถิ่นฐาน ชาวบ้านเองก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่า Tham Kong Lo เป็นถ้ำน้ำลอด ที่สามารถนำเรือแล่นทะลุผ่านไปยังหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งได้ ต่อมาเมื่ออยู่ไปนานๆมีคนสังเกตเห็นฝูงเป็ดลอยตามน้ำส่งเสียงร้องอยู่บริเวณปากถ้ำ เป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าปลายน้ำอีกฝั่งต้องมีทางออกไปถึงที่ตั้งชุมชน ชาวบ้านจึงเริ่มสำรวจถ้ำ ไม่ว่าการค้นพบเส้นทางสายน้ำใต้พิภพจะเกิดขึ้นอย่างไร Tham Kong Lo ก็ยังเป็นถ้ำที่ได้รับการจัดอันดับจากนักสำรวจยุคปัจจุบัน ให้เป็นเส้นทางเดินเรือใต้พิภพที่มีความยาวของแม่น้ำใต้พิภพเป็นที่สุดของโลก และยังเป็นทางสัญจรสายโบราณที่ถูกใช้งานเพื่อติดต่อของผู้คนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วันนี้ Tham Kong Lo เป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำระดับชาติ เป็นจุดหมายของนักเดินทางเกือบทุกคนที่มาแสวงหาประสบการณ์จากการเดินทางผ่านสายน้ำใต้พิภพที่มีระยะทางไกลกว่า เจ็ดกิโลเมตรครึ่ง ประสบการณ์นี้ใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีสำหรับการนั่งเรือติดเครื่องยนต์เพื่อแล่นผ่านถ้ำในช่วงฤดูน้ำหลากแต่มันอาจใช้เวลายาวนานกว่าความทรงจำครั้งนั้นจะถูกสิ่งอื่นๆมาลบเลือน ความฝังใจที่เกิดขึ้นจาก Tham Kong Lo การสำรวจ Tham Kong Lo ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน สิ่งที่นักสำรวจบันทึกภาพไว้และนำออกเผยแพร่ต่อไปภายหลัง คือปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าตื่นตาที่ถูกค้นพบจากคูหาถ้ำชั้นใน ก่อนหน้านี้ไม่มีใครทราบมาก่อนว่า ภายในความมืดของถ้ำน้ำ จะมีห้องแสดงนิทรรศการทางธรณีสันฐานซ่อนอยู่ภายในถ้ำสาขา ซึ่งเรียกกันต่อมาว่า ผาวังท่า สิ่งที่พบเสมือนการค้นพบหีบสมบัติ ที่มีใครแอบนำมาซ่อนไว้ในโพรงหินมืดทึบ หลังเปิดหีบให้สาธารณชนได้รับรู้ เราจะได้มีโอกาสมาพบเห็นอัญมณีแห่ง Tham Kong Lo ซึ่งต้องใช้เวลายาวนานในการสะสม ซึ่งอาจยาวนานนับหมื่นหมื่นปี อัญมณีที่ประดับอยู่ภายในถ้ำ จึงสามารถส่งประกายแวววาวเมื่อสะท้อนกับแสงไฟ ทำให้ความงามในโลกมืดถูกเปิดเผยตัวตน จนใครๆเมื่อมาเห็นเป็นต้องตื่นตา ขบวนการเกิดหินงอกหินย้อยเสาหินหรือม่านหินน้ำตก ทั้งหมดล้วนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีสันฐาน ที่ทำให้น้ำหินปูนจับตัวเป็นของแข็ง เกิดการสะสมและทับถมต่อไปด้วยกาลเวลา สิ่งนี้เริ่มต้นมาจากปุ่มปมขนาดเล็ก ที่ค่อยๆเติบโตกลายเป็นแท่งหรือเป็นแผ่นหินย้อยต่อมา มันเป็นสิ่งที่ค่อยๆงอกเงยมาจากรอยแตกจากรูเล็กๆเหนือชั้นโพรงเพดาน ตราบใดที่ถ้ำยังมีชีวิตและมีความชื้นสะสมไว้ตามรอยแยกของโพรงหิน น้ำหินปูนจะช่วยขนถ่ายน้ำพาแร่ธาตุและสสารต่างๆที่ปะปนมากับอนูน้ำ ผ่านการหยดไหลตามแรงดึงดูด เมื่อหยดน้ำตกกระทบบนรอยเดิม จะทำให้เกิดการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ ทำให้สารประกอบของคาร์บอเนตที่สะสมอยู่ในตัวเกิดการพอกพูน จนทำให้ธุลีธาตุค่อยๆต่อตัวขยายขนาด กลายเป็นโครงสร้างของธาตุวัตถุที่สามารถจับต้องได้อีกครั้ง ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้ดำเนินไปไม่สิ้นสุดในโลกที่มืดชื้น มันคือขบวนการก่อตัวของสสารที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วชีวิตคน ก่อนทำให้เกิดเป็นน้ำหินปูนงอกย้อยเป็นรูปร่างแปลกตา เป็นธรรมดาที่ผู้มาพบเห็นคนแรกๆอาจตั้งชื่อเรียกหินงอกหินย้อยตามลักษณะกายภาพที่มองได้ด้วยจินตนาการ การเรียกชื่อหินงอกหินย้อยเสาหินหรือแพรม่านหินที่พบภายในถ้ำแต่ละถ้ำ จึงมักถูกตั้งชื่อให้ผูกโยงกับเค้าโครงเรื่องเล่าในตำนานท้องถิ่น แต่ทุกสิ่งที่เห็นอยู่ต่อหน้าแท้จริง ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในระบบนิเวศถ้ำหินปูน สิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอ หากถ้ำหินปูนยังเคลื่อนไหล สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี้มักซ่อนตัวอยู่ในที่เร้นลับเสมอ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน